สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณหมอแอ๋วก็จะมาเก็บลำไยปิงปองนะคะ ลำไยปิงปองก็จะประมาณนี้ค่ะ ลูกมันจะใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เรามาเก็บทีละลูกนะคะ เพราะว่ามันสุกไม่เท่ากัน เราก็ต้องเก็บทีละลูกนะคะ เราจะมาเก็บลำไยปิงปองนะคะ เช้าๆนี้ นะคะ เนี่ย ลูกนี้ใหญ่เลยนะคะ ถ้าไม่เก็บสักทีหนอนมันก็จะเจาะนะคะ เนี่ย เยอะเลย ใครผ่านมาก็แวะได้นะคะ ลำไยปิงปอง นี่ ถ้าเราไม่เก็บมันจะเน่านะคะ มันจะมีอะไรมาเจาะนี่ไง เห็นไหม เนี่ย นี่ อันนี้ก็เจาะแล้วเนี่ย เสียดาย นะคะ นี่ โอ้ย ตัวนี้ เจาะแล้วเนี่ย อันนี้ล่ะ ลูกนี้ ยัง เจาะแล้ว โอ้ เจาะแล้วน่าเสียดาย นี่ไง ลำไยปิงปอง ลำไยปิงปอง เราจะเก็บเลยนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เก็บหนอนก็จะเจาะนะคะ แมลงวันก็จะเจาะ นะคะ ลูกไหนเก็บได้เราก็เก็บนะ ก็จะเก็บเลย มันต้องเต็มแน่นอนเลยนะคะ เราจะเก็บเลยนะคะ ลำไยปิงปอง ถ้าไม่เก็บมันก็คงจะเน่าแล้วแหละท่านผู้ชม ตัวนี้เยอะเลยนะคะ เยอะเลย ต้นมันไม่สูง ต้นมันต่ำๆนะคะ ต้นลำไยจะต่ำๆเอง อันนี้โดนเน่าแล้ว ลูกแบบนี้นี่ ที่มันมีมดนี่ ที่มันมีมดนี่ ลูกมันจะ เน่าแล้วนะคะ เยอะเลย เราจะเก็บเลยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันก็จะเน่า ต้นมันไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เรายืนเก็บได้เลย การเด็ดมันก็เด็ดเบาๆ อันนี้นะ นี่นะคะ ก็เด็ดเลยนะคะ ลูกมันจะประมาณนี้ ใหญ่อยู่นะ ลูกเขาจะใหญ่อยู่ สองลูกนี้ เน่าแล้วนะคะ เห็นไหม ลูกนี้ก็เน่าแล้วมีน้ำเยอะเลย เน่าแล้ว ลูกไหนที่มันเน่าเราก็ไม่ต้องเอา นะคะ ลูกนี้นะ ลูกนี้ก็เน่าแล้ว มันก็จะเจาะกินแล้วมันจะหวานๆนะคะ ต้นมันก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นไม่สูงมากนะคะ ไม่สูงเยอะเท่าไหร่ นะคะ ใกล้จะเต็มถุงแล้ว อุ้ยน่าเสียดายจังเลยลูกนี้เพิ่งเน่าไปเพราะมีน้ำออกมาเห็นไหมคะ มันจะมีแมงเจาะ รอบหน้าจะใช้ถุงห่อ ตรงนี้นะ เราเด็ดเลยดีกว่าเนาะ กลัว เอาไว้ให้สุกก็ได้เนาะ ให้มันสุกได้ ได้เต็มเลย ไม่เยอะมากเลย แต่เม็ดมันจะใหญ่มากเลยท่านผู้ชม เม็ดใหญ่เยอะ เหมือนปิงปองอะไรเม็ดมัน <laughs> เม็ดมันก็ใหญ่มากเลย ใหญ่ เนื้อไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนลำไย เนื้อเยอะๆ เนื้อไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ไม่เหมาะกับ คนที่เป็นเบาหวานนะคะ อันนี้ก็เน่าแล้วมั้ง เน่าแล้วนี้ เม็ดมันจะใหญ่ ใหญ่มากเลย ลูกนี้ขรุขระมากเลยนะคะ แล้วเราจะลองชิมดู มันยังไม่แก่เท่าไหร่ ยังไม่แก่เลย เม็ดมันยังไม่ดำเลย ยังไม่แก่นะคะ กินเยอะไม่ได้ อันนี้มันหวานเยอะ ไม่เหมาะแก่การ ไม่เหมาะแก่ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ลำไย เม็ดก็จะใหญ่เยอะ เนื้อน้อย แต่ถ้าสุกก็คือจะหวานมากนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลำไยปิงปองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ